สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ มาเกี่ยวข้าวหน้าบ้านเนาะจ้ะ อยู่ บ้านโนนชมพู่ตำบลกุดประไทยอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เป็นพี่น้องในภาคีเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาซอย เพิ่นเกี่ยวเนาะจ้ะก็ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้ะ ออกจากบ้านก็3 โมง ก็แล้วไปละสองงานใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มาชมบรรยากาศก็มาหลายคนอยู่จ้ะพักเที่ยงเพิ่นก็บ่ทันลงมาก็มีเนาะจ้ะเนาะ ก็มาส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ ม่วนอยู่จ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวข้าว บ่แม่นใส่รถเกี่ยวเนาะจ้ะ คนเกี่ยวเกี่ยวแบบโบราณเกี่ยวแบบ พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดพาทำเนาะจ้ะเนาะ
โอมสิไปใช้บ้าน
นี่ ป้าบ้านขอน
สมัยเก่าสมัยเก่า
สวัสดีค่ะแม่ม่อนมาตะบ้านได้เนาะจ้ะ
โอ้มาตะบันน้องยาวค่ะ
มาเกี่ยวข้าวนำกันหลายคนอยู่เนาะจ้ะ
เกี่ยวเขาน้ำกันค่ะ
คุณพี่น้องงัวใหญ่
เกี่ยวเขาหน้าแขกบอกเขาเอิ้น
อันนั้นลงแขกเกี่ยวข้าวสวัสดีค่ะมา
แขกเขาบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับแม่เนาะจ้ะ แม่หลุดเนาะจ้ะ
มาเด้อเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องป้อง
นี่
สวัสดี
ไป
ก็พ่อส่ง
จ้าผม
เอ้ย
เกียรติจ้ะ
ชื่อส่งเกียรตินะครับ
สมัยเก่าสมัยเก่าสมัยนี้
<laughs> ต้องการไม่เกี่ยวเขาแขก
มีแต่รถล่องไหลก็เลยเอาคนเกี่ยวเบิ้งล่องเบิ้ง
ครับ
จ้ะ
สมัยเก่า
ล่องล่องล่อง
ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเดิมๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับ
คือสมัยเก่าน่ะมีงัวมีควายลามอยู่นำทุ่งนาเนาะจ้ะ
แม่นแม่นจ้ะ
ก็คนใส่คนเกี่ยวเนาะจ้ะขาวดำพร้อมได้จ้ะพี่น้อง เกี่ยวฟอนนี่จ้ะ พิษแต่ว่ามันอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งตอนเพิ่นมัดนำเนาะจ้ะ มัดแล้วก็หาบ มีข้าวกำนำเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่ข้าวไรเบอรี่บ่จ้ะคือ นี่ แล้วไปละสองงานใหญ่ๆ เกี่ยวแบบกำก็มีจ้ะทั้งพุ่นตากไว้
สมัยเก่าสมัยดั้งเดิม แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดพาทำ ตอนนี้
ยังมี
ก็บ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องก็ยังมีกันบ่แบบนี้เกี่ยวมือเนาะจ้ะเนาะ ใส่รถเกี่ยวเกี่ยวไร่ละ600พุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
อันนี้เฮามาซอยกันเนาะ
ที่นี่ ตอนนี้ซอยกันฟรี
ซอยกันช่วยกัน มีแต่พี่น้องในภาคิดจ้ะ เพราะว่าเจ้าของซ่องก็เป็นคริสเตียนเด้อจ้ะ
อือหือโอ้
ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เขามารับชมจ้ะ
โอ้ย
บรรยากาศบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ
เอ้าพระเจ้าคือบ่ทันลงมาล่ะพี่น้อง
บายบายบาย
ก็เพิ่นก็ยังอยู่
ปกติคนหลายคนไปเด้
เดี๋ยวเพิ่นก็มาค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็มา
จ้ะก็ <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็มา เข้าเกี่ยวขาเพิ่น
ว่าโอ้
ค่ะ
จังค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะสิเกี่ยวข้าวแล้วจ้ะ ย่านเพิ่นบ่แล้วเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่ไกลเราก็ต้องฟ้าวเมือ นี่จ้ะ
โอ้ย
พี่น้องเราบ่ทันมาบ่ทันเบิดเด้อจ้ะแต่ว่า
ตาย
มันแดดแรงเนาะจ้ะผู้มีอายุแน่ก็
โอ้กำลัง
ให้พักผ่อนก่อนเนาะจ้ะ
ทยอยมา
แสดงว่าผู้มีอายุอยู่เฮือน
เอาลองเพลงเอาอยู่บ่ลองเพลงน้ำเอาอยู่บ่
<laughs> การ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมจ้ะ จงค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ
อันนี้เขากำ
ก็บ่ฮู้ว่าสิลงคลิปแบบใดให้พี่น้องเบิ่งก็ชีวิตบ้านๆล่ะจ้ะ ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ จึงค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
เจ้าก็เฮ็ดเป็นแล้วนี่เนาะ
มันมีช่อง YouTube
ในส่งเกียรติคือบ่เฮ็ด
บ่ครับบ่ท่านเฮ็ดบ่เป็น